สวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube ครับ ช่วงเช้าเนาะ วันนี้นำหลานหน่อยมาดูนาครับผมพี่น้องนะ พี่น้อง ข้าวล้มดาเสียหายเยอะเลย ข้าวล้มเนาะ ครับ ข้าวดีครับผม ล้มเนาะ รวงมันครับผม รวงของเขา มาดูข้าวครับพี่น้อง พี่น้องว่ากี่วันครับผม จะได้เกี่ยวนี่ พี่น้อง FC ครับผม มา แม่ทำมันไม่ล้มเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามเลย ล้มหลายครับ เป็นหนอนกอกับหมาก ครับ หนอนกอนี่ หนอนกินมันนี่ครับนี่ โอ้ ล้มหมอกหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ล้มหมดเลย โอ้ หลานบอก อ่ะ พี่น้อง ให้หลานถือถ่ายครับพี่น้อง นะ หลานหน่อยอยากถือถ่ายเองครับ ถ่ายตรงนี้ ว้า ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง เอ้า หลานหน่อยอยากถ่ายแกะ โอ้ ถ่ายเฉย ทับถ่าย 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 เออ ทับถ่ายไป โอ้ ว่ะ จังว่ะ <laughs> เอา หลานหน่อยอยากถ่ายครับผม เออ เอา ถ่าย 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 ยังไงครับ อู้ เถอะ นาย อ่ะ พี่น้อง หลานหน่อยแย่งโทรศัพท์ แย่งกล้องครับผม นะ โอ้ ล้มหมดเลยพี่น้องข้าวเนาะ ว่าล้มหมดเลย หลายวันคันแล้วยังอยู่ได้เกี่ยวอยู่ ประมาณ 10 กว่าวันแหละผมว่าเนาะ แก่ไม่หมดเลยเนาะ ไป ไป เมือบ้านครับพี่น้อง